ให้คนอื่นเขาตอบบ้าง เฮ้ย
เอา
โธ่ แกงเขียวเอ้ยไม่ใช่แกงเขียวกับแกงแดงดูให้เป็นลูกมะกรูดนะสมมติครับ แกงไทยจะมีสองประเภทนะครับแกงที่มีพริกแกงแกงที่ไม่มีพริกแกงแกงที่ไม่มีน้ำพริกแกงคือแกงอะไรครับแกงจืดสามกษัตริย์แกงจืดเต้าหู้อะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ยแกงที่ไม่มีเครื่องแกงอีกแกงประเภทหนึ่งก็คือแกงที่มีเครื่องแกงแต่ว่าแกงที่มีเครื่องแกงนะครับจะแบ่งได้อีกสองประเภทแกงที่ใส่กะทิกับแกงที่ไม่ใส่กะทิแกงที่ไม่ใส่กะทิคือแกงอะไรบ้างครับหนึ่ง
แกงเลียง
แกงเลียงสอง
แกงส้ม
แกงส้มสาม
แกงป่า
สี่ให้คนอื่นเขาตอบบ้าง เฮ้ย
เอา
โธ่
แกงอะไรที่อยู่ทางใต้
นั่นแหละครับแกงที่ใส่กะทิมีแกงอะไรบ้างครับหนึ่งเลยแกงเขียวหวานใช่ไหมแกงเผ็ดใช่ไหมแต่สำหรับวันนี้นะฮะเราจะมาดูเรื่องของแกงที่ใส่กะทิแกงที่ใส่กะทิแบ่งเป็นอีกสองอย่างอีกก็คือ แกงเขียวเอ้ยไม่ใช่แกงเขียวกับแกงแดงสองอันนี้มันแตกต่างกันยังไงครับแตกต่างกันที่การใช้พริกถ้าเป็นแกงเขียวหวานใช้พริกสดพริกชี้ฟ้าสดนะครับในการทำพริกแกงแดงอย่างเงี้ยใช้พริกแห้งเขาจะใช้พริกอย่างเงี้ยครับแต่มันเป็นแห้งส่วนประกอบของน้ำพริกแกงก็จะประกอบด้วยอะไรบ้างครับหลักๆเลยนะครับกระเทียมก็ต้องเป็นกระเทียมไทยนะครับเวลาเราโขลกน้ำพริกแกงเนี่ยกระเทียมจีนเนี่ยมันให้เนื้อแต่มันไม่ให้กลิ่นหอมแดงหอมแดงก็ต้องเป็นหอมแดงไทยด้วยหอมแดงไทยสังเกตลูกเล็กๆกลิ่นฉุนๆแต่ถ้าเป็นหอมแขกใหญ่ๆนะครับอันนั้นอ่ะมันไม่ค่อยฉุนถ้าอันนี้ก็จะมีอะไรครับข่าตะไคร้ข่าก็ซอยนิดหน่อยนะครับผิวมะกรูดเวลาเขาใช้ผิวมะกรูดนะครับดูให้เป็นลูกมะกรูดนะสมมติครับผิวมะกรูดนะครับเวลาเราจะเอามาตำน้ำพริกนะฮะเราจะกินนิดเดียวนะครับถ้าเรามันมีติดสีขาวมาจากเปลือกมันนะครับมันจะทำให้น้ำพริกเรามันขมหรือมันปลาเนี่ยเพราะว่าเขาฝานมันติดไอ้สีขาวๆมากะปิมีเกลือดังนั้นสรุปเลย2อันนี้ก็คือข้างในเหมือนกันแตกต่างกันตรงที่พริกพอละวันนี้เรียนรู้แค่นี้พอละแต่ถ้าส่วนน้ำพริกแกงเดี๋ยวเราจะมีสูตรให้เนาะ